วันนี้พามาดูเขาสามมุขจุดชมวิวเขาสามมุขจุดเดิมนะจะเป็นจุดเก่า พระอาทิตย์ตกตรงนี้ สวยมากเห็น เมืองทั้งเมือง เห็นสะพานราชนาวีด้วยนะ เห็นถนนคนเดินบางแสน อันนี้ซูมได้แค่นี้ โอ้สัญญาณโผล่มาก็สีแดงเลย สัญญาณสีแดงสีเหลืองสลับกันไปอยู่บนเขานะ อยู่บนเขาทำไมสัญญาณไม่ดี การเชื่อมต่อไม่เสถียร นะแก พระอาทิตย์กำลังตกแล้ว ซูมได้เท่านี้ นะเป็นจุดชมวิวเก่านะแต่ก่อนจะเป็นคาเฟ่ตรงนี้แต่ตอนนี้ กลายเป็นที่รกร้าง นะดูนิดนึง เห็นสะพานราชนาวีจากตรงนี้ด้วย
ตามคุณติ๊กไป ใช่ไหมล่ะ คุณติ๊กเรียกกันไปด้วยเหรอ ถึงว่า
ไปหรือยัง
ไม่มีเท่าไหร่ เสร็จแล้วถ้าติดซูมดีกว่าเนาะซูมเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เลยหรอก
เดี๋ยวเราจะพาไปดู บน ไหนบนนู่นมันจะมีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะ แต่ผมจะพาไปดู สวัสดีครับพี่จ่ายสวัสดีน้องนุช พระอาทิตย์กำลังตกแล้วน้องนุชด้วย พามาดูตรงนี้นิดนึง เมื่อความยิ่งใหญ่ และผู้หญิง ใครขึ้นมาบนนี้บ้าง เห็นสะพานราชนาวีด้วยนะ พระอาทิตย์กำลังจะ ลงแล้วพูดบอกทำไมเนี่ยกลัวลิงมากัด ที่ผมอยากขึ้นไปบนนู้นนะ มันจะมีจุดขึ้นไปบนนู้นด้วยนะ ไปดูสิ เหมือนเคยขึ้นไปนานมากแล้ว บางแสนแค่ปากซอยอะไรเหรอแจกมาอีกสิ เมื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนตูเรียกกูไอ้สิงใหญ่ อะไรวะเพลงอะไรวะเนี่ยเอามาดูบนนี้ นะจุดชมวิวด้านบน โอ้ my god เดี๋ยวเราจะรีบไปก่อนที่พระอาทิตย์มันจะไปซะก่อนนะฮะ ไป ขึ้นไปด้านบน กี่ขั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 9 10โอ้โห my god เดินไปตามทำนองไม่ใช่ลำพองไม่มีเรื่องร้ายหนึ่งใจก็พร้อมยิ้มสู้ ใครต่อใครที่เขาไม่รู้จะอาจดูมองว่าเรานั้นเป็นแค่คนบ้า คิดร้ายไม่ใยดี เดินหนี หรือกลัวเก่ง หรือใจรัก เป็นนักเลง เป็นแบบนี้ อยู่ตรงนี้ ก็เท่านี้ เห็นสามมุกเทเลสคอนโดมิเนียมด้วยนะ อารมณ์ตัว ลมดีอะไรเราถูกหวยอะไรเราไม่ตรวจเลย ดู เห็นไหม เส้นทางที่ฉันเดิน มันก็ต้องมีถูกมีผิดกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง นี่แหละคือรสชาติของชีวิต เราเป็นคนนำทางเดิน ขอหายใจก่อน สวัสดีตอนเย็นจ้าแอร์สวัสดีครับเย็นที่สีแดงไปไหนแล้วเนี่ย ผมถูกหวย2 ตัวโอ้โหน้องชน เอามาเลี้ยงเลย อย่ามัวหลงเพลิดเพลินหน่อย พาขึ้นไปข้างบน โอ้โหคุณเยลลี่สีแดง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาด้านบน ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกไป ก่อนที่ผมจะหอบแห้งๆ มีรูปปั้นด้วย โอ้โหใครเอาไปให้ โอ้โห ฝากฟ้า ยามเย็น เห็นแสง รำไรโอ้ ฝั่งนู้นก็จะเห็นตรงโซนที่จะไปอ่างศิลา โอ้จุดนี้มีจุดเทล เดี๋ยวนะผมเอากล้องถ่ายรูปก่อน เห็นแล้วอยากกลับไปดูมาก มาเลยจ้า ไม่ออกกำลังกายบ่อยถึงได้เป็นแบบนี้เหรอ ดูดิตรงนู้นมันชันนะเนี่ยเห็นไหมสูงนะเนี่ย เห็นไหม ไกลมากนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอากล้องมาก่อนนะ ผมอยากถ่ายรูปลิง สวัสดีครับสวัสดีเขาสามมุกเขาสามมุกสวัสดีหน่อย มุมนี้ไปสบายมากก็เหรอบอกเลยล่ะ จ้า อุ้ยเดี๋ยว ว่าไงคนเก่ง เดี๋ยวนะผมก็ถ่ายรูปนี้ก่อน ทางลง นี่นะ เราจะกิ้งตกหรือเปล่าวะ นี่นะ พระอาทิตย์ตรงนี้ก่อน ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้ว ไม่มีใครรักต้องรักตัวเองเยอะๆเหรอ ศาลเจ้าแม่สามเจ้าแม่กวนอิม ปิดหรือเปล่าไม่ปิดครับผม พัทยา2 วัน 2 คืน วันอังคารเจอกันนะคะแอด เบิร์ดที่เดิมระเบียงเดิมอันนะ มีการนัด เจอกันแค่ทักทายกันเฉยๆอย่างนี้ มันไม่ได้ความคุ้นเคยกันนะมันต้องมีสักป๋องสักกักสักกระแบนนะ อันนี้ผมจะเอาไปลงให้ดูในเพจบางแสนวันนี้นะครับผมสำหรับจุดนี้เห็นไหม เนี่ยที่ผมหอบ ผมมาจากตรงนี้ เห็นไหมเราถึงได้หอบ เดี๋ยวให้ดู สิวาก็มาสิวา โหดู Pirate of the Caribbean นะอันนี้เป็นสมาคมโจรสลัดนะเห็นไหมกำลังวิ่งอยู่ ลืมใส่เมมเอ้ยสิวา สิวาก็ว่าไป พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ใกล้หายไปแล้ว อันนี้ร้านบลูฟินนะ อันนี้สามมุกเทเลสคอนโดมิเนียม นี่เห็นไหมที่เราหอบแห้งๆเพราะเราขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราหาจุด โอ้กลางคืนน่าจะเป็นแหล่ง น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย กลางค่ำกลางคืน โอ้ ตรงนี้ก็เท่ดูดิ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเห็นศาลเจ้านาจาด้วย เท่มาก อุ้ย ซึ่งหงอคงด้วย ผมเกิดปีลิงผมต้องมาสักการะซึ่งหงอคง ฝั่งนี้ จะซูมให้ดู เพิ่งกลับมาจากบางแสนไปนอนตกปลาหน้าหาดโอ้โห my god น่าไปจัดคอเดียวกัน เจอเลยอะไร มุมจากห้องเหรอ ห้องไหนสิวะ เห็นไหมมุมนี้ จากวัดเลยนะสิวะ บนเขาเลยนะเนี่ย พระอาทิตย์ตกไปแล้ว พามาดูโซนนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นมาโหมีธงชาติด้วยปะ ใครเคยขึ้นมาตรงนี้บ้าง สวยดีเหมือนกันนะ เห็นไหม เนี่ย โอ้ แต่พื้นที่แบบนี้น่าจะพัฒนา ให้มันเป็นจุดที่ดู ไม่น่ากลัวอย่างนี้นะฮะ เรามีเงินตั้งเยอะแยะเอาไปพัฒนา ทุบทำใหม่ทุบทำใหม่ อยู่นั่นแหละนะจุดเท่ๆแบบนี้น่าจะเอามาทำให้มันดีๆหน่อย หรือว่ามันที่ดินกรรมสิทธิ์บนเขาหรือไง ไม่เข้าใจแต่รัฐน่าจะทำได้นะ โอ้บ้านใครวะนั่น โอ้ my god กุ๊กมันทะเลอยู่ไหนกุ๊กมันทะเล กุ๊กมันทะเลอยู่แถวนู้นแน่เลย โหดู บรรยากาศด้านบนนี้ใครเคยมาบ้าง บนจุดชมวิวเขาสามมุขอันนี้เป็นจุดเดิมนะ ตอนนี้เขาทำเป็นจุดใหม่ ที่อยู่ด้านล่างอันนี้เป็นจุดเดิม มีพญานาคด้วยนะเนี่ย ขอผมถูก30 ล้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะ รำแก้บน อยู่ตรงนี้ นะฮะ30 ล้านนะครับผม จำไว้ให้เราด้วยนะเราถูก30 ล้านต้องมารำแก้บนตรงนี้ ใครอยากดูภาพเซตนี้นะมาดูในเพจบางแสนวันนี้นะฮะ โอ้ my god มุมนี้ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย โอ้เห็นเจ้าแม่กวนอิมจากขั้นบนด้วยเดี๋ยวจะซูมให้ดูผมขอถ่ายรูปก่อน โหผมอยู่มา 3-4 ปีผมเพิ่งมาจุดตรงนี้ ไม่ได้มานานมาก ไม่เคยมาเลยนะครั้งแรกที่มาตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นวัดไตรมุขด้วย รูปปั้นขาวๆนี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะฮะจากวัดไตรมุข โอ้โห จุดนี้เป็นจุดที่ จริงๆถ้าพัฒนาให้ดูไม่น่ากลัวตอนกลางคืนผมว่ามันเหมาะกับการมานั่ง ทอดถอนหายใจ มอง โลกที่กว้างใหญ่ ตัวเรา มันเล็ก ราวกับผงธุลี เมื่อเห็นโลกกันกว้างใหญ่แบบนี้เหมือนทุกครั้งที่เราขึ้นไปบน ฟากฟ้า บนเครื่องบิน ขนาดใหญ่นะเมื่อมองลงมาสู่โลกใบเล็กนี้มันทำให้เรารู้สึก ไม่ใช่ ปัญหาต่างๆนานามันเบาลงนะ เพราะว่า เรามันเหมือนแมงหวี่แมงวันธุลีดินเฉยๆ เราเคยคิดว่าตัวเราใหญ่เท่าโลกอะ ปัญหาอะไรก็ปัญหาเราใหญ่เท่าโลกแต่พอเราอยู่บนฟากฟ้าเราเห็น โลกมันจิ๊ดเดียวเองอะเรายิ่งเล็กกว่านั้นอีกนะ นะสมยอ ช่องนี้จักรยานเหลืองหรือจักรยานแดงครับอันแน่จักรยานเหลืองหรือจักรยานแดง ไม่ว่าจักรยานสีไหน แต่ผมบอกได้เลยว่า ภายในใจก็ยัง มั่นคงอะไรวะเนี่ย นั่นนะ ผมพาไปดูตรงนั้น นะครับผม โหน่าจะทำให้เป็นจุดท่องเที่ยวดีๆดูเสียอย่างเนี้ย นะ ถ้ากลางค่ำกลางคืนน่ากลัวนะที่ไหนจุดชมวิวเขาสามมุขจุดเดิมนะครับจุดเดิม จุดเก่าอ่ะมองเห็น ตรงแหลมแทบชัดเจนเลย เห็นอีกช่องหนึ่งผู้หญิงครับจักรยานแดงจักรยานแดง จักรยานแดง มีด้วยเหรอจักรยานแดง จักรยานแดง ว่าไปนะ ขอบคุณนะครับผม สำหรับของขวัญชิ้นแรกนะ เห็นไหมเห็นสะพานราชนาวีจากมุมสูงเห็นถนนคนเดินบางแสน การเชื่อมต่อไม่เสถียร การเชื่อมต่อไม่เสถียร มาแล้วการเชื่อมต่อขาดขาดหายช่วงนี้น้ำยังใสอยู่นะครับผม แต่ใกล้จะไม่ใสแล้วใกล้หมดพลังความใสแล้วนะฮะจริงๆใสตุลาพฤศจิกาธันวามกราวันนี้เช้านี้ยังอยู่ใสอยู่พรุ่งนี้ก็ น่าจะเริ่มแล้วเริ่มมีขยะเข้ามาแล้ว ใกล้เริ่มไม่ใสแล้วครับผม ผมว่าไม่เกินวันที่5เนี่ยบลักกักขุนคักแน่นอน โอ้ ถ้าสาวๆมากลางค่ำกลางคืนนี่ผมว่า จะได้กลับไปไหมเนี่ยโอ้โห my god แล้วหินตั้งอยู่อย่างนี้เหรอ โอ้ my god เหินฟ้า ใครทันมั่งนี่สอนรามเทพิทักษ์ อุ้ยคุณใส คุณหญิงค่ะคุณหญิงค่ะ ใจดวงนี้ มันบอบมันช้ำทำไมเพลงนี้วะถูกจองจำที่เธอ ในความเหงา ที่เจอ มันรุมสุมทรมานโอ้โหมันอันตรายเหมือนกันนะแถวนี้เนี่ย ดูสิ แต่ละคืน ในแต่ละวัน นั่งฝันเพ้อเปล่าเปลี่ยวโอ้โหเห็นอีกจุดหนึ่งของเขาสามมุก มีบ้างไหม แค่เพียงนิดเดียว เศษเสี้ยวแห่งความเห็นใจ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ผมขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้ก่อนใครอยากดูรูปเยอะๆที่ผมถ่ายวันนี้ไปดูในเพจบางแสนวันนี้นะครับผม โอ้ใครบางอาจมาเขียนก้อนหินเนี่ย เราก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ยนี่นะ โอ้โห กลัวมันจะร่วงไปเหลือเกิน ไม่อยากให้ใครเขาดูถูกนะสมยอว่าเป็นคนไม่มีน้ำยา ขึ้นไปได้ยังไงคะเดี๋ยวผมจะพาลงไปนะฮะจะเห็นทางขึ้นมา เสียงเหมือนคีรีบูนโอ้โห my god ออสคีรีบูนเนาะ ฝากน้องหญิงด้วยครับ ร้องใหม่อะไรน้องใหม่ สวัสดีนะครับน้องหญิง น้องหญิงครับโปรดระวัง คนชื่อสีวานะฮะชอบไปทักหลังบ้านนะชอบทักหลังบ้านสาวๆทุกคน นะฮะสาวๆทุกคนเข้ามาเนี่ย น้องสีวานี่จะไปเที่ยวไร้เที่ยวคือ เดี๋ยวก็จะ เมาพร่ำเพ้อพรรณนา ล่ำร้องตะโกนก้อง นี่คือความเข้มแข็ง สุดท้ายที่ฉันจะแสดง ต่อเธอ นั่นคือความเข้มแข็ง ที่จะแสดงความอ่อนแอออกมา สวัสดี ฉันอ่อนแอปานใด ตรงนี้จะมีสามมุกเทเรสคอนโดมิเนียมด้วยใครอยากดูรูปที่ผมถ่ายนะไปดูในเพจบางแสนวันนี้นะครับผมขอพร ท่านพญานาคแล้วว่า30 ล้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะ รำแก้บน นะครับผม ที่นี่ นะครับ30 ล้าน จ้างไม่ถึง พันหรอกมั้งรำแกบอก นะครับผมจะได้เอามาพัฒนาที่นี่ ผมจะได้ทำเพจให้มันเจริญเติบโตจะได้จ้างลูกน้องมาช่วยงานทำเพจผมด้วย นะ ที่ผมจะพาลงไปนะจะได้เห็นทางขึ้นมา มีเทพเจ้าแห่งเจียอยู่ตรงนี้ด้วย อู้พระอาทิตย์โผล่ไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย เดี๋ยวจะพาลงไป ทางชันมาก มีพี่ๆเพื่อนๆลิงอยู่ตรงนี้ด้วย ผมเกิดปีวอกนะครับก็เลย คุ้นกับลิง นี่นะครับผมลิงจากจาก เขาลูกเมื่อกี้มองจากตรงร้านยำแสนวอนก็จะเห็นยำแสนวอน ใช่นี่เขาสามมุกสามารถเห็นโอ้โหดูดิ ดูดิทาง my god เห็นไหม กี่ขั้นเนี่ยผมจะนับขั้นไปด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวนะ12แล้ว12แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35แป๊บนึง35จำไว้ด้วย35 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62อันนี้ถึงชานพัก62ว้าวยังสวยอยู่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ตัวนี้ จริงๆช่วงเย็นๆนี่ไฟพอไฟมันเริ่มติด แสงมันก็เริ่มสวย พี่วุฒิลูกเอมคุณเอมว่าไงครับคุณเอม ขอบคุณนะครับคุณต้น999คุณโชคมณีริน เคยเดินขึ้นไปเหนื่อยมากเฮ้ยผมนับถึงเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ใครจำได้ เห็นไหมผมลืมแล้วเนี่ย เริ่มนับที่19นั่นเนี่ยที่ไหนเนี่ยใครเมื่อกี้ผมนับถึงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย35ไม่ใช่มั้ง <laughs> เอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปดูไลฟ์ย้อนหลังเนี่ยผมนับใหม่ก็ได้อะ เห็นไหมเห็นไหมมันสวยดีอยู่นะ พระอาทิตย์กำลัง62น่ะใช่ได้62คุณซันนี่ขอบคุณที่ไม่โกหก49โอ้39 62มั้ง <laughs> ดูดิ ไม่อะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนับใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมไปบวกเอาผมไปดูไลฟ์ย้อนหลังแม่ไลฟ์ อ่ะผมไปดูไลฟ์ย้อนหลังเดี๋ยวผมไปบวกเอาก็ได้ นะครับผม ดูสิ ผมไม่เชื่อใครละ มีแต่คนหลอกลวงนะ เห็นเราแบบหน้าละอ่อนเห็นเราแบบใสซื่อบริสุทธิ์หน้าตาแบบน่าจะหลอกง่ายละสิใช่สิ หน้าอย่างนี้ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นนะเดี๋ยวนะ เริ่มใหม่เดี๋ยวผมไปบวกเอาเดี๋ยวผมไปย้อนหลังดูไลฟ์เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58อ่ะ58ไปบวกกับเมื่อกี้ผมว่า เขาบอกอยู่50เมตรขึ้นไป50เมตร นี่นะฮะ ขึ้นไป50เมตร จุดชมวิวด้านบน ส่องดู เห็นไหมทางขึ้น อันนี้ก็ทางมาจาก จุด ที่ให้อาหารลิงนะฮะ นับตามลมหายใจเข้าออกนะ เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นที่คาเฟ่เท่ๆเลยนะตรงเนี้ย ไปต่อ คนกลับหมดยัง เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นคาเฟ่ แต่ตัวนี้มันกลายเป็น อาคารรกร้างนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูจุดนี้ ใกล้ๆตรงนี้หน่อย นี่เขายังมีกล้อง ไอ้พวกนี้มาให้เราดูอยู่นะมันใช้ได้เหรอ ไอ้กล้องมัน นะ เนี่ยผมว่ามันเริ่มมีแสงแล้วมันก็สวยดีเนาะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ไง กี่ครั้งแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะหาซื้อสมาร์ทวอทช์มาใส่มันจะได้ให้มันนับก้าวด้วย นี่นะฮะ กลางคืนน่าไปเดินหาของกินแถวไหนดีครับถ้ากลางคืนหาดวอนภานะครับผมของกินเพียบเลยนะจ๊ะไปที่หาดวอนภานะ แต่ก่อนมีลิงเยอะแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด ลิงมันออกมาเป็นจังหวะเวลาของมันนะครับแต่ก่อนก็มันก็ตอนเช้าเช้ามันก็มานั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นี่แหละ บ่าวผู้ไทย เปิดกล้องหน้าได้ด้วยใช้แอปอะไรเพิ่มเติมไม่ใช่แอปอะไรเพิ่มเติมนะไปดูในเอฟเฟกต์ไปดูในเอฟเฟกต์นะฮะมันจะมีกล้องคู่นะฮะ เปิดกล้องคู่ได้นะครับผม ต้องเสียตังค์ไหมครับไม่เสียตังค์นะครับผม ไลฟ์สองจออย่างเท่นะ วิ่งไลฟ์ได้ไหมนะ ว่ากันไปขามช่างวัดขามนะ โอเคเดี๋ยวจะกลับก่อนนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายรูปตรงนี้ เห็นไหม มัน เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันจะเป็น layout แบบนี้ ถ้าใช้สองกล้องนะฮะ มันจะมี layout แบบนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดที่กล้องผมให้ดู นี่นะฮะ เห็นไหม ใช้ layout สองกล้อง นี่มันจะมีให้ไปเลือกว่าจะเอา layout แบบไหน เห็นไหม แบบกล้องคู่เขาเรียกว่าแบบกล้องคู่ คนอะไร หล่อลวงอะไร อะไรคุณเอ็มเห็นไหมเริ่มสวยงามแล้วยามเย็น ยุงเริ่มเยอะแล้วนะ โอเค ผมไปก่อนดีกว่านะครับ มืดค่ำแล้ว เดี๋ยวจะมี ผมกลัวแบบสาวๆมาแบบฉุดเราไปทำไม่ดีไม่ร้าย นะ รีบกลับดีกว่า เดี๋ยวแบบไม่ปลอดภัย ยิ่ง หน้าตา สาวๆชอบมา หลอกลวงอยู่ได้ ไม่ไหวนะไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อยากดูคลิปที่ผมไลฟ์ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงให้ดูในเพจบางแสนวันนี้นะฮะ เพจ Facebook ชื่อบางแสนวันนี้นะครับผม เอาไปลงให้ดูไลฟ์ย้อนหลังกันสำหรับวันนี้ bye bye ไปแล้วจ้ามีรูปให้ดูด้วยนะที่ผมถ่ายไปเยอะๆเนี่ย มาดูได้นะจ๊ะ ไปแล้ว วันนี้คอนเทนต์เยอะแล้วเอาไปลงพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะ ไปแล้วนะจ๊ะแสงกำลังสวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บอีกหน่อยนึง